ครับวันนี้ก็มาอยู่ที่สวนทุเรียนนะครับ กับดาราคนหล่อครับหล่อนะครับ คนนี้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเจครับผม ก็วันนี้วันที่ 25 มกราคม 2564 นะครับ วันนี้มาเยี่ยมชมสวนของผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ประธานศูนย์สบคของอำเภอเมืองนะครับตำบลบ้านนาอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรครับวันนี้เรามาเยี่ยมชมสวนแล้วก็มาขอความรู้ครับของ การปลูกทุเรียนคุณภาพ แล้วก็ทำยังไงให้ทุเรียนที่ ปลูกเนี่ยมีอายุยืนยาว แล้วก็สามารถที่จะให้ผลผลิตได้ดกด้วย แล้วก็มีคุณภาพด้วย ก็วันนี้ผู้ใหญ่เดี๋ยวพาไปดูนะครับ มี2หัวข้อด้วยกันนะคือในเรื่องของการ ข้อดีของการ ทาบกิ่งใช่ไหมครับผู้ใหญ่
ครับผม
ว่ามีข้อดียังไงบ้าง
แล้วก็ ปลูกหลายขาทุเรียนหลายขานะครับ
ทุเรียนหลายขา
ที่
นะครับ
น้องดาราสุดหล่อมาศึกษาวันนี้นะครับโอเคครับผมครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ
น้องเจครับน้องเจนะครับ ครับผมวันนี้มาขอความรู้กับพ่อผู้ใหญ่นะครับ ก็คือในเรื่องของการปลูกทุเรียนหลายขาแบบนี้นะครับ ว่า มีข้อดีอย่างไรบ้าง แล้วก็วิธีการเนี่ยเราเริ่มจากตรงไหนแล้ว เราทาบไปกี่เดือนถึงจะติดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้ พ่อผู้ใหญ่อธิบายนิดนึงครับ
ครับก็คือการปลูกทุเรียนหลายขานะครับ มีข้อดีอย่างไรครับ คือหลายขาอย่างครับอย่างต้นนี้ต้นนี้ก็สี่ขานะครับนะฮะสี่ขา
ตัวนี้นะครับ 1นะครับ
ครับ 2
2
3ขาในขาเล็กอ่ะนี่โดนบีบนะครับ
3 ตัวนี้นะฮะ
แล้วก็สี่ต้นใหญ่นี้
4ตัวนี้นะครับ
ครับต้นนี้สี่ขา การปลูกทุเรียน หลายขามีข้อดีหนึ่งครับช่วยให้ รากครับหากินนะได้เยอะนะครับได้เพราะหลายขานะครับนะเหมือนคนก็หลายปากนะครับ จะช่วยให้หากินได้เก่งครับ ความยึดหน้าดินยึดเหนี่ยวได้ดีครับ รากก็ มีแนวดึงแนวดิ่งนะครับ
ครับ
รากจับหน้าดินได้ดีนี่คือข้อดีนะครับ แล้วก็ ต้านทานโรคครับ
ครับ
ได้ดีกว่าหมอนทองชำถุง ถึง 30-40% นะครับ เพราะว่าทุเรียนบ้านนะครับเป็นทุเรียนพื้นบ้านจะต้านทานโรคได้ดีกว่าครับ
อ๋อคือหมายความว่าต้นที่ทำขาเนี่ยจะเป็นต้นทุเรียนบ้านนะครับทุกท่าน
ครับทั้งหมดครับ
เป็นต้นทุเรียนบ้าน
ครับ
4ต้นเนาะ4 ขาคือ4ต้น
สี่ต้นสี่ขาครับ อันนี้หมอนทองอยู่แค่นี้ฮะรอยเสียบเนี่ย
เสียบหมอนทองก็คือ
อยู่แค่นี้นี่
ข้างบนแบบนี้
ข้างบนช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันนะครับว่า
ครับ หลายท่านอาจจะอยากจะเห็นว่าต้นขนาดไหนถึงจะเสียบได้ เดี๋ยวเราพาไปดู
ครับ ครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ครับอย่างที่น้องเจทบางต้นนะฮะบางต้นก็ดูว่ามันมีต้นเดียวแต่จริงๆแล้วมันมีหลายขานะครับคือ
ใช่ครับ คือบางท่านไม่รู้เลยว่า อย่างต้นนี้ครับ
ครับตอนนี้สองต้นนะครับ
ตัวนี้มี2ต้นแต่ว่า
ครับฮะมันแต่ได้มาดูว่ามันเป็นต้นเดียวแล้วนะครับนี่
ใช่ครับ
อันนี้ครับคือร่องฮะร่องยังไม่หมดนะฮะร่องต้นนี้ครับเพราะว่า
คือตอนเล็กเนี่ยเขายังมีร่อง
ครับ
เรามองทะลุได้
ครับ
แต่ว่าถ้าโตขึ้นแบบนี้ครับเขาก็จะเหมือนกับสมานเป็นเนื้อเดียวกันเลย
มองไม่รู้ครับ เป็นเนื้อเดียวกันครับนี่ก็หมอนทองแค่นี้ครับอันนี้ก็กิ่งทุเรียนบ้าน
เหมือนเป็นต้นเดียวกัน
นะครับ
เราสังเกตดูท
ครับ
ี่
ดู
ที่ต้นแล้ว
ที่ต้นครับ
แล้วก็ดูที่ใบได้ด้วยเนาะ
ดูที่ใบได้ด้วยครับนี่คือทุเรีย
อันนี้กิ่งทุเรียนบ้านนะครับ
นบ้านครับที่ต้องเก็บไว้ครับที่ต้องเก็บไว้ทุเรียนบ้านครับ
นี่ แบบนี้ นี่แบบนี้
แล้วก็ไปดูต้นอีกหลายๆต้นนะครับ
ใบของทุเรียนบ้านนี่เป็นแบบนี้นะครับ
ครับใบของทุเรียนบ้าน
หลายคน อาจจะยังไม่เคยเห็นใบทุเรียนบ้าน
ครับ
แบบนี้แบบนี้ นะฮะ แบบนี้เลย
ครับอันนี้ใบทุเรียนบ้าน
นี่แบบนี้แบบนี้
ครับนี่ใบทุเรียนบ้านนะ
นะฮะ
อาจจะไม่เหมือนกับใบหมอนทองครับใบค่อนจะใหญ่
นี่ครับ นี่อันนี้
ก็มีครับใบเล็ก
ใบหมอนทองจะเป็นประมาณนี้
ครับ ครับใบหมอนทอง
เดี๋ยวผมขออนุญาตผู้ใหญ่นิดนึงขออนุญาตเด็ดนิดนึงนะครับ
ครับเอาโดยเชิญครับ
อันนี้ เราเปลี่ยนมาเทียบดู นี่ไม่เหมือนกัน
คือเส้นใยแต่ของแต่ละทุเรียนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ
นี่
ครับแล้วก็หงายใต้ใบมาหงายใบดูนะ
แบบนี้ มาดู
ครับนะจะไม่เหมือนกันครับดูสังเกตได้ดีนะแต่ว่าถ้าว่าคนที่เคย
นี่ ฮะ ไม่เหมือน
อยู่กับทุเรียนนานๆครับจะรู้เห็นใบปุ๊บว่าทุเรียนบ้านหรือว่าทุเรียน
อันนี้เป็นใบหมอนทอง
หมอนทองครับ
อันนี้ครับต้นนี้ก็ดูไม่ออกเลย
ต้นนี้ก็ไม่ออกครับ
ว่า
อันนี้เห็นไหม
จริงๆแล้วเขามี
อันนี้3 ต้น
3 ต้นด้วย
ครับ3 ต้นครับดู 1 2 ต้น
1 ต้น 2 ต้น 3ต้นด้านนี้
3 ต้นครับผม
3ต้นนะครับ
ครับ
แต่นี้ก็เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะ
เนื้อเดียวกันครับ
เนี่ย
ครับเนี่ย
ข้างบน
ครับข้างบนหมอนทองครับ
ก็จะเป็นหมอนทอง ตรงนี้เป็นทุเรียนบ้าน
ทุเรียนบ้านใช่ครับใช่ครับ
นี่เป็นความรู้นะครับ
นี่เป็นความรู้นี่คือ
สำหรับ
ข้อดีของการปลูกทุเรียนบ้านนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะที่ผมอธิบายไปแล้วว่า ต้านทานโรคได้ดีนะฮะแล้วก็
หนึ่งต้านทานโรคได้ดี
ครับ
สองก็คือ
สองหากินเก่ง
หากินเก่งเพราะว่าเขาเป็น
ครับสาม นะต้านทานลมนะลมพัดอะไรเนี่ยเพราะว่ารากหลายรากหลายขานะครับช่วยยึดเหนี่ยวได้ครับอันนี้ตอนนี้ก็อีกประมาณไม่เกิน2
ทุเรียนบ้าน
ปีปีกว่าๆครับจะกลมกลืนเป็นต้นเดียวกันครับ
อันนี้ฮะเราจะเห็นฮะมองทะลุไป
ทะลุฝั่งนู้นนะครับเนี่ยจะกลม
ผู้ใหญ่บอกว่าประมาณอีกสักประมาณ2 ปี
ไม่เกิน2 ปีนะครับ ก็จะมองไม่เห็นครับ
เดี๋ยวเราจะมองไม่เห็นละ แล้วเขาจะรัดเข้ามาบีบเข้ามา
ครับ ต้นนี้ก็3 ต้นนะครับ3 ขาแต่ว่า
หนึ่งขานะครับ
ครับ
สองขาตรงนี้
2 ขา ฝั่งนั้นอีกขาหนึ่ง
แล้วก็สามขาตรงนี้
ใช่ครับ นี่
ก็สังเกตดูที่โคนนะครับคือ
ครับ
ค่อนข้างที่แบบสมบูรณ์ไม่มีแผลไม่มีโรคเลย
ครับครับอันนี้ข้อต่อที่เสียบที่ทาบไว้นะครับ
ครับนี่คือข้อดี
ครับก็ดี
ครั้งหนึ่งครับหนึ่งต้านทานโรค
ครับ
นะครับ
ครับ
สองหากินเก่ง
หากินเก่ง
สามก็คือรากของเขาจะเป็นแบบนี้ครับ
ครับอยู่หน้าดินจับดินได้ดีต้านทานลมได้ดีครับ
อยู่หน้าดิน ค้ำดินค้ำต้นพยุงต้นช่วยให้ต้นไม่โค่น
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับ
ครับ
อันนี้คือข้อดีแน่นอน
ครับครับก็ดีครับ
5 ต้นไหมผู้ใหญ่
ครับครับต้นนี้5นะครับ5ต้นนะครับ
อันนี้พิเศษสุดเลยนะครับ
จะเป็น ครับ
ในแปลงของผู้ใหญ่
ครับ
ต้นนี้อายุน่าจะประมาณสัก
18 ปี
18 ปีนะครับ
ครับ
5 ต้นด้วยกันแต่
5 ต้นครับ
ดูไม่รู้เลยว่ามี5 ต้น
ครับ
ผู้ใหญ่บอก5 ต้น
ครับ
เพราะว่าผู้ใหญ่เป็นคนทำเองแต่เริ่ม
ครับก็อันเนี้ยหนึ่งต้นเนี่ยสองต้น
อันหนึ่งต้น 2นี่นะ
สาม
3
ครับก็มาของนี้อีกสองต้นเนี่ยสี่กับห้าต้นนี้ครับ
4 นี่
นี่ต้นนี้นะ
5นะนี่นะ
อันนี้ต้นหนึ่งนี่รอย
อ๋อ
ทาบนะห้าต้น
5 ต้น
ครับเนี่ยถ้ามองไม่ คนไม่รู้อ่ะ จะไม่รู้ว่ามันห้าต้น
สังเกต เราไม่รู้ว่ามี5 ต้นเนาะ
ใช่ครับ
แล้วแต่จริงๆแล้วเหมือนมีต้นเดียวด้วยซ้ำเพราะว่า
ใช่ ถ้าคนมองมาเนี่ยไม่รู้บอกว่านี่ต้นเดียวทุเรียนต้นเดียวจริงๆห้าต้นครับอันนี้กิ่งทุเรียนบ้านนะครับ
แล้ว ครับ
ครับแล้วก็เราไปดูต้นที่ทาบนะครับ
ครับ
ว่ากี่วันกี่เดือน ถึงจะทาบ
แล้วใช้เวลากี่เดือนถึงจะติดใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช้เวลาเท่าไหร่นะ การทาบนะครับการทาบคือจะให้ต้น ประมาณสัก8 เดือนถึง1 ปีกว่าๆทาบได้นะครับการทาบต้นอย่างที่น้องเกสงสัยนะครับว่า เนี่ยต้นขนาดนี้ครับทาบต้นเข้าหากันนะ คือจะง่ายนะจะง่าย
นี่ครับวิธีการทาบนะครับ
ครับดึงเข้าหาต้นเข้าหากัน
คือ อันนี้เป็นทุเรียนบ้าน
ทุเรียนบ้านใช่ครับ
ปลูกขึ้นมาประมาณ8 ถึง 10 เดือน
ใช่ครับ
แล้วก็วิธีทาบก็คือโน้มเข้าหากันแบบนี้เลย
ดึงเข้าหากันครับเราจะมีต้นหลักต้นนี้ต้นนี้ต้นตรงหนึ่งต้นเนี้ยต้นนี้ต้นตรงนะฮะ
อ๋อ
ต้นซ้ายนี่คือเอ็นหนึ่งเข้าหา
จะทำเหมือนเป็นขาเลยนี่เป็นขาแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ฮะถ้ามีต้นอื่นอีกก็คือต้อง
ก็
ปลูกอีก
มาแปะได้ครับได้ครับเอาครับมาแปะอย่างนี้ก็ได้ค่าบอลก็ได้แต่ก็จะเสียบยอดอยู่ประมาณตรงนี้นะครับตอนนี้อีกประมาณไม่เกิน
อ๋อไปเอา อ๋อนี่
5-6 เดือนก็เสียบได้นะครับ
คือเอาหมอนมาเสียบ
ครับอันนี้9 เดือนนี่ 9เดือนใช่อันนี้9
อันนี้ 9 เดือนนะ
เดือน
อ๋อ
เพราะว่าเรา
พอ
ไว้ให้ต้นขนาดนี้มันจะเสียบง่ายติดง่าย 45 วันติดแต่ว่าถ้าต้นใหญ่กว่านี้คงจะติดยากนะครับ
ครับ คือเสียบไปแล้วประมาณ45 วัน
15 วันใช่ครับ
จะติดใช่ไหมครับ
จะติดใช่ครับ
แต่พอติดปุ๊บเนี่ยมีต้นในนี้ครับนี่ฮะนี่ลักษณะแบบ
ใช่ครับ นี่ตอนนี้ต้นใหญ่อย่างนี้ติดยากครับนะติดช้า
อันนี้จะช้าละ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราทำจากตรงนู้นแสดงให้เห็นว่า
จะง่ายกว่า
ถ้าโตมาเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้
ใช่ครับ ตอนนี้ก็อีกประมาณ 2-3 ปีก็จะเป็นต้นเดียวกัน
ก็จะตอนนี้จะมองไม่เห็นแล้วเนาะ
มองไม่เห็นใช่ครับ
แบบนี้
ครับนี่คือข้อสงสัยว่ากี่วันคือปีหนึ่งก็ทาบได้นะครับไปทาบเข้าหาต้นนะแต่ว่ามันจะยากติดยากหน่อยนึง
ครับ
การทำงานจะติดยาก
ถ้าจะให้ดีประมาณนี้
ครับประมาณนี้ต้นประมาณหัวแม่โป้ง
8 ถึง 9เดือน ประมาณนี้นะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ประมาณหัวแม่โป้ง ใช่ครับประมาณหัวแม่โป้งจะติดง่าย
ประมาณนี้ประมาณนี้
ติดง่ายครับผมแล้วก็
ประมาณนี้ ประมาณ 8-9 เดือน
ประมาณไม่เกินปีครึ่ง
ไม่เกินปี
ครับ นะ
กำลังดี
กำลังดีครับจะง่ายต่อการทำงานครับ
ปีกาก็คือโน้มเข้าหากันเลยอันนี้ต้องถากต้อง
ใช่ครับปาดเนื้อเข้าหากันปาดตรงกลางนี่ครับนะปาดตรงนี้ปาดตรงนี้
แค่ปาดตรงนี้แล้วก็เอาผ้า
ครับทั้งสองต้นแล้วก็เอาผ้าพลาสติกมาพัน
พันไว้
ครับผม
ใช้เวลาประมาณ 45 วัน
45 วันครับติดอย่างนี้ครับนะ
ก็จะติด เป็น เนื้อเดียวกัน
เพราะเป็นเนื้อเดียวกันพอติดเสร็จเราก็ เมื่อติดแล้วเราก็ตัดกิ่งนี้ออกนะฮะกิ่งนี้ออกกิ่งทั้งสองกิ่งนี้ออก เอาไว้แต่อันนี้เพราะให้อาหารขึ้นมาเลี้ยงต้นนี้ให้ใหญ่ให้โตเร็วเพราะว่าตอนนี้มันยังต้นยังเล็กอยู่พอเจออาหารก็เต็มที่ต้นนี้จะโตเร็วนะครับเพราะว่าสองต้นอะนะ
ก็เหลือเป็นยอด อ๋อ ครับใช่ใช่
กินข้าวสองจานอะจากกินเคยกินจานเดียว
อ๋อนี่คือข้อดีนะฮะอย่างที่บอกครับจะกินอาหารได้ดีหาอาหารเก่ง
เก่งโตเร็ว
โตเร็ว
ครับผม
นะและต่อไปก็จะเป็นรากก็จะค้ำต้น
ครับรากก็จะจับพื้นหน้าดินได้ดีครับอย่าปลูกให้ลึกนะ
ครับ เปรียบเสมือนคนเรามีสองปาก
ครับผม
ง่ายๆครับ
ครับ
ปากหนึ่งปากสองแต่เลี้ยงแค่นี้เลี้ยงต้นนี้
ใช่ครับ
เพราะนั้นเดี๋ยวผู้ใหญ่จะตัดตรงนี้เนาะ
ตัดครับตัดอาหารนี้นะครับไม่ให้อาหารมาเลี้ยงใบนี้เพราะถ้าให้อาหารมาเลี้ยงกิ่งนี้คงจะมันโตช้าใช่ไหมตัดอาหาร
นี้ออก ตัดนี้ออก
สองกิ่งนี้ครับไม่ให้อาหารกินให้มันเลี้ยงต้นนี้ให้ใหญ่เต็มที่
อ๋อ ครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็เหลือแค่นี้
ครับผม
โอ้โหเยี่ยมมากเลยนะครับนี่เป็นเทคนิคสำหรับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่า
ครับผม
<laughs> ที่อยากจะปลูกทุเรียนใหม่แต่ว่าเป็นเทคนิคที่ดีมากๆเลยครับผม
ครับผมครับ
ที่สามารถเอาไปต่อยอดแล้วไปทำได้เลยทำได้จริงนะครับ
ครับผม
สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ไหนครับผู้ใหญ่
095
095
428
428
8945
8945 ครับ
ครับครับ
ก็วันนี้ขอขอบคุณ ผู้ใหญ่มากๆครับที่ให้ข้อมูลให้ความรู้เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูเทคนิคอะไรอีกแล้วก็เดี๋ยวมาตามต่อวันนี้ขอบคุณนะครับผม
ครับครับ ได้ครับครับ ครับครับผมขอบคุณครับดีครับขอบคุณน้องเจนะครับที่สงสัยก็คำถามครับผม
สวัสดีครับ นี่ ขอบคุณครับ